มาเลี้ยงวัวเหมือนเดิม มาเลี้ยงวัว มาเลี้ยงวัว กินหญ้าเก่งปานยังพวดพวด ไคแต่บ่แดดพี่น้อง มันบด สงสัยจะฝนตกอีกบ่พุ้นน่ะ บ่เห็นตะเว็นเห็นน้อยๆ น้ำลดลงแล้วพี่น้องพุ้น คันลดลงไวๆ ข้าวข้อยก็จะบ่ตายดอกเนาะ บ่ทันได้ไปเห็นนาว่าข้าวตายบ่ ก็สิเป็นสภาพนั้นล่ะพี่น้อง คือสิบ่รอดเพราะว่ามันหลบ ท่งนั่นน่ะ ท่งอยู่ทางบวมมันน่ะท่วมเบิด สามไร่หั้นท่วมเบิดเลย อย่าล่วงเด้อ เขียวกินหญ้าเด้อ ค่ำแล้วพาเข้าคอกเด้ เขียวกินเด้ ล่วงบ่อิ่มหญ้าเด้ อืม บรรยากาศดี ข้อยว่าข้อยสิไปหากะเลาะมาคล้องอันคองัว ให้มันย่างไปให้มันดังกะลอกกะลอกกะลอก <laughs> อันนี้มันย่างไปมันเงียบโพดพี่น้อง นั่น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  ไปเดี๋ยวนี้ นี่แหละ ล่วงมาอย่างทางอันบ่มีหญ้านี่ ทางนั้นคือบ่กิน ไปพุ้น ไปกินทางหน้าพุ้น มาเด้อพี่น้องเลี้ยงงัวนำข้อยพุ้น เบิ่งท่งนาเขา โอ้ งามคัก ช่วงเช้าเกี่ยวหญ้ามาให้กิน เพราะว่ายากเวียก ช่วงบ่ายแล้วเวียกแล้วก็ปล่อยออกมากินหญ้า บรรยากาศดีอยู่ บ่ฮ้อนปานใด เพราะว่ามันบ่แดด เขาเจ้าเป่งน้ำออกเบิดเลยตอนนี้ หรือว่ามันตั้งแห้ง อืม ข้าวก็งามงาม ล่วงไปพุ้นอันนั้น ข้ามทางไปพุ้น นั่นแหละ กินอยู่นั่นละ อย่าล่วง เลี้ยงจักสองชั่วโมง ตอนนี้บ่ายสองกว่ากะ สี่โมงกะอวยคืนเนาะ สี่โมงก็ไล่กลับบ้านกลับคอก เลี้ยงน้อยโตก็พอเลี้ยงอยู่ คันเลี้ยงหลายโตก็บ่ไหว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่ส่งกำลังใจให้กันเด้อพี่น้อง เพื่อนๆทุกคน เอฟ ซี ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าพี่น้อง โบนัสก็บ่ได้นำเพิ่นดอกพี่น้อง สตรีมเลี้ยวกะบ่ทันได้ตั้งค่านำเพิ่นจ้ะพี่น้อง มีแต่โบนัส แต่ว่าก็โบนัสก็ได้น้อยๆบ่ได้หลายบ่ได้เงินใช้นำเพิ่นดอก แต่ก็ได้หมู่ได้มิตรภาพดีๆจากเพื่อนๆก็เฮ็ดลงไปนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ได้ก็ดีเนาะ <laughs> บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง ได้คุยกับเพื่อนก็ดีแล้วจ้า นาข้าวสวยๆ